สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่าง และอ่าวไทยตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ค่ะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล บริเวณจังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในการขับขี่ยานพาหนะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และสำหรับภาคอื่นๆนะคะ โดยที่ภาคเหนือในวันนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ฝนน้อยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม และพระนครศรีอยุธยาค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นนะคะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลาง ภาคตะวันออก จากนั้นฝนก็จะลดลงค่ะ และในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ส่งผลให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ขณะที่ร่องมรสุมนะคะ ก็ยังคงพาดผ่านภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส พยากรณ์อากาศล่วงหน้าสรุปโดยรวมนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ลมหนาวจากจีนก็ยังคงลงมาปะทะนะคะ ทำให้เกิดฝนเป็นฝนปนหนาวค่ะ ในไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลงนะคะ สองถึงสี่ องศากับมีลมแรง ในภาคอีสานตอนบนเนี่ยไม่มีฝนค่ะ จากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ลมหนาวก็จะอ่อนกำลังลงนะคะ ฝนจะกลับมาตกอีกครั้งค่ะ มีฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นทุกภาคค่ะ ยกเว้นภาคใต้ ฝนมากกว่าเพื่อนนะคะ เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ลมหนาวระลอกใหม่ค่ะ ก็จะลงมาเป็นฝนในช่วงแรกนะคะ ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงค่ะ และคาดว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวต่อไปค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย